สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่สองมกราคม สิบเลขเด็ดเลขดังงวดวันที่สองมกราคม สองห้า หกแปด หกเจ็ด สองสี่ สองแปด หนึ่งเก้า ห้าเก้า สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว หกแปด สองแปด สามหนึ่ง สามหนึ่งของเสือตกถังเป็นหนึ่งสาม เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุดสองตัว สองห้า หกเจ็ด สองสี่ ห้าเก้า เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สองสี่ สองแปด ห้าเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สองของเลขแปดทิศเป็นสองศูนย์ เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสองตัว สองห้า หกแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าของเลขนำลาภเป็นเก้าหนึ่ง เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว หกเจ็ด สามหนึ่ง สามหนึ่งของลาภผลพูนทวีเป็นหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งของลาภผลพูนทวีเป็นหนึ่งศูนย์ เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุดสองตัว สองห้า หกเจ็ด หกเจ็ด ของเลขประชานิยมเป็นเจ็ดหก สองสี่ สองแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ของเลขประชานิยมเป็นเก้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเก้า ของเลขประชานิยมเป็นเก้าห้า และสามหนึ่งขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ